บุ๋มบิ๋มชัชชุอรโมกศรีไร้พ่าย ชนะ 12 นัดติด บทสรุปวอลเลย์บอลหญิง ดิวิชั่น 2 ของญี่ปุ่น ประจำวันอาทิตย์ที่ 21 มกราคมเวลา 11 นาฬิกา ฟอเรสลีคุมาโมโตะแพ้วิกตอรินาฮิเมจิ 0-3 เซต ด้วยสกอร์ 16-25 18-25 23-25 เกมนี้บุ๋มบิ๋มทำได้ 23 แต้ม ตบ 20 แต้ม บล็อก 2 แต้ม เสิร์ฟ 1 แต้ม คนที่ได้ MVP คือทานากะทำได้ 10 แต้ม เกมนี้บุ๋มบิ๋มมีจังหวะโจมตีสูงสุดในทีม 33% ทำได้ 20 คะแนนเสีย 2 คะแนน อัตราการตัดสินใจโจมตี 60.6 การโจมตีด้านในด้านนอก 10 ครั้ง ได้มา 4 คะแนน อัตราการตัดสินใจโจมตี 40 รับเสิร์ฟ 25 ครั้ง สำเร็จ 15 ครั้ง โอกาสสำเร็จ 66% นี่ก็เป็นสถิติล่าสุดที่บุ๋มบิ๋มทำได้ในวันนี้ถึงแม้ว่าวันนี้เจ้าตัวจะไม่ได้คว้า MVP ประจำแมตช์ แต่ว่าสถิติการโจมตีในหลายๆ จังหวะเฉลี่ยแล้วก็สูงสุดในทีมในหลายๆ เรื่องทั้งการโจมตีด้านนอกด้านใน การตัดสินใจโจมตีและการรับเสิร์ฟ สถิติค่อนข้างที่จะเห็นได้ชัดว่าเธอมีส่วนเกี่ยวกับเรื่องการเข้าทำเยอะกว่าผู้เล่นคนอื่น เป็นอย่างไรกันบ้างคะ ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้บุ๋มบิ๋มชัชชุอรโมกศรีด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ